พัน บาทนะคะ เปลี่ยนโรงภาพยนตร์จากกรุงศรีไอแม็กซ์เป็นโรงภาพยนตร์ที่สิบนะคะ หนึ่งศูนย์นะคะ แถวและเลขที่นั่งเหมือนเดิมค่ะ
เยอะมาก
ภาพยนตร์จะฉายเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ใครที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วสามารถเข้าโรงภาพยนตร์ได้เลยค่ะ
คาดหวังเรื่องแบบรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนอกจากยอดมนุษย์เงินเดือนก็เข้าชิงหลายรางวัลเหมือนกัน
ก็ก็ไม่ได้คาดหวังครับคาดหวังแค่ เข้า แค่นั้นก็คู่ ก็ก็
ถามถึงเรื่องกระแสคู่จิ้นตอนนี้มีหลายคู่มากคู่เราล่ะสุพรรณสำหรับคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
คู่จิ้นเหรอครับก็ ไม่รู้ครับ
อ่า
นับวันที่ผมก็มีเยอะมาก ก็ก็
แฟนๆไม่ห่างหายไม่ห่าง
ก็ล่าสุดที่มีประกาศ ก็แฟนก็มาให้
ภาพยนตร์จะฉายเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ใครที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วสามารถเข้าชมที่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
กลัวแบบคู่อื่นเขาแซงอะไรเราอย่างเงี้ย
ทุกคนเราก็เป็น
ประกาศอีกครั้งนะคะ ภาพยนตร์จะฉายเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ใครที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วสามารถเข้าไปที่โรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่ซื้อบัตรกรุงศรี ไอแม็กซ์ หนึ่งพัน บาทนะคะ เปลี่ยนโรงภาพยนตร์จากกรุงศรี ไอแม็กซ์ เป็นโรงภาพยนตร์ที่สิบนะคะ โดยแถวและเลขที่นั่งเหมือนเดิมค่ะ
ที่เอาหลักทอง ต่ำ แล้วก็
ขอโทษ ไม่ให้อภัยเลย พองั้นเราไปแล้วนะทำไมอ่ะ
สาว
ไม่
สาว
สาว
สาวครับดูเลย